สวัสดีครับ ผมก็ตูน Outdoor Life Shop นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเตานะครับ ตัวนี้เป็นเตาแยกถังนะฮะของ Fire-Maple MS 121 แต่ตัวนี้จะเป็นตัวบวกนะครับ ถ้าตัวเก่าจะเป็นใช้กับแก๊สซาลาเปา ตัวนี้จะใช้กับแก๊สกระป๋องยาวนะฮะดูเลยนะครับก็จะมีคู่มือมาให้งานก็จะมีถุงใส่มาให้ด้วยนะครับ ถุงใส่เตา พกพาไปไหน สะดวกสบายครับตัวนี้ ทุนไม่เข้าแคมป์สายเบียร์สายเหล้าเอาไปอุ่นกับข้าวได้นะครับตัวนี้สบายสบายเลยชิวๆซื้อต้มยำมาใส่หม้อเรียบร้อยอุ่นได้เลยนะครับมาถึงก็กางขาได้เลย ร้อยแค่นี้เองเตาตัวนี้พกพาไปไหนสะดวกเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูแก๊สตัวนี้จะเป็นใช้แก๊สกระป๋องยาวอันนี้ผมก็จะใช้แก๊สกระป๋องยาวโคเวีย ที่ร้านก็มีมาดูได้เลยนะครับ เวลาใส่ก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับเสียบเข้าไปเลยปึ๊บแล้วหมุน แค่นี้เองผมจุดให้ดูแล้วกันแล้วก็เปิดแก๊สไปเลย เห็นเปลวไฟไหมครับ ตั้งหม้อเล็กใหญ่ได้สบายเลยตัวนี้ไฟแรงมากนะฮะที่ร้านเราเข้ามาเยอะมาดูกันได้นะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ Outdoor และชอบอยุธยาครับผมเดี๋ยวมาดู EP ต่อไปผมจะใช้เตาตัวนี้ทำกับข้าวโอเคครับขอบคุณครับ